ถามมาละ พอศรัทธาต่อพระพุทธเจ้าแล้วก็ฟังธรรมะฟังธรรมะและศรัทธา พอศรัทธาแล้ว ที่พระเจ้าทรงแสดงธรรมะอะไร ทรงแสดงอะไรก่อน ศีลใช่ไหมต่อไปคือ สมาธิต่อไปคือปัญญา พอฟังปุ๊บได้เลยไหม ยังไม่ได้ต้องไปฝึกใช่ไหม ถ้าฝึกศีล กลุ่มของศีล หมวดของศีลก็คือหลายหลายองค์ผ่านจริง ครบถ้วนแล้วก็จะถึงสมาธิ เจริญสมาธิก็หลายองค์อยู่ ครบถ้วนดีพอแล้วก็จะถึงปัญญาเจริญปัญญาก็หลายองค์อยู่ ครบถ้วนแล้วจึงถึงโลกุตตระ อย่างนี้คือบางครั้งเนี่ยฟังวันเดียวจบได้ แต่ปฏิบัติล่ะ10 ปีถึงไหน ตามสมควร50 ปีถึงไหนตามสมควร ที่ท่านยังกล่าวอย่างนี้นะแม้บวชเป็นภิกษุนะ เพลินไปวัดนั่งเรือ เอามือไปหยิบตะไคร่เข้า ผิดศีล พอใกล้ตายนึกถึงเรายังไม่ได้ปลงอาบัติเลย จิตเศร้าหมอง อย่างนั้นก็มีเรียกว่าวางจิตพลาดไป ที่เทียบอย่างนี้ว่าทุกคนนะเคยทำบุญทำบาปมาแล้วทั้งสิ้น ถ้าใกล้ตายจิตผ่องใสก็มีสุคติโลกสวรรค์เป็นที่ไป ถ้าใกล้ตายจิตเศร้าหมองมีอบายเป็นที่ไป อยู่ที่นี้ด้วยนะว่าคล้ายๆกับว่าเราฟังมาแล้วนะว่าอะไรคือบุญคือบาปนะ หรือเทียบว่าทุกคนก็ทำบุญทำบาปมาแล้วนะ แต่ใกล้ตายอยู่กับบุญหรืออยู่กับบาปนี่อีกเรื่องหนึ่งนะ ดังนั้นฟังธรรมะเนี่ยรู้ว่าอะไรคือกุศลอกุศลแล้วก็ต้องมีความฉลาดในกุศลอกุศลด้วยนะ ที่เทียบอย่างนี้นะบัญญัติบางอย่าง อย่างที่ท่านเปรียบว่าส่วนนี้ นี่ก็ได้นะ เปรียบงี้นะต้นมีคนถือของเนี่ยอันนี้มากไหม มากไม่มากมากนะหลายดอกใช่ไหม เราไปดอกนึง มองดอกนี้ว่ามองในกระจาด <laughs> ให้ก็ต้องมองตรงนี้ใช่นี่ถูกนะ แต่ถ้าให้ดอกนี้มามองกระจาดเนี่ยเอ๊ะทำไมให้เราแค่นี้ นี่ยุ่งไหม ยุ่งแล้วนี่เราโลภะ ถ้ามองดอกนี้แล้วอิ่มเลยโอ้โหนี่เป็นบุญเราเลยนี่คือศรัทธา แต่จะบอกทำไมให้เราแค่นี้ไม่ให้เท่านู้นน่ะ นี่คือโลภะ จบนะไม่ต้องเอา ถูกต้อง นี่คือ เหมือนกับเราเรียนแล้วต้องฉลาด มีความอิ่มเต็ม มีความสุขกับสิ่งที่ได้คือศรัทธา ไม่มีความสุขกับสิ่งที่ได้มีความทุกข์กับสิ่งที่ไม่ได้คือโลภะ สรุป เราฟังมาเท่านี้มากก็ยัง หรือยังเหลือเยอะ ถ้าฟังคราวใดก็ประเสริฐมากมายอิ่มเต็มเหลือเฟือเลย ไปสวรรค์ ถ้าบอกยังอีกเยอะเลยไม่เข้าใจเลย หาความเข้าใจไม่เจอเท่าไหร่ก็จะไม่เข้าใจ นี่คือการเจอเรื่องเดียวกันนะถ้าฉลาด ได้กุศล ถ้าไม่ฉลาดล่ะ กลายเป็นอกุศลไป ต่อไปนะ ดังนั้น คนที่จะเกี่ยวข้องกับเส้นทางวิปัสสนาคืออะไร คือ เกี่ยวข้องกับพุทธคุณล่ะ นำศรัทธาของตนไปเกี่ยวข้องกับพระพุทธคุณนี่คือเกี่ยว พอพระเจ้าตรัสเรื่องศีลสมาธิปัญญาล่ะ เกี่ยวหรือไม่เกี่ยวเกี่ยวแล้ว เกี่ยวกับอะไรก่อน ศีลก่อน นี่คือศรัทธาด้วย แล้ววางจิตถูกต้องไปตามลำดับด้วย ถูกต้องตามลำดับอย่างไร ถ้าพูดถึงศีลใช่ไหมเธอต้องงดเว้นอย่างนั้นอย่างนั้นกับสมาธิสงบตั้งมั่น ปัญญาหลุดพ้นฟังจบอยากได้อะไร อยากได้อะไร ไปทีละขั้นนะอย่าไปอยากได้ข้างหน้านะ เพราะฉะนั้นฟังจบอยากทำตรงนี้ นี่คือตรงตามขั้นตอน แต่ถ้าฟังจบที่อยากทำไม่คิดหรอกคิดแต่จะอยากได้อย่างนี้ก็กลายเป็นโลภะไป ดังนั้นก็ต้องมีกฎกติกาตามลำดับไป ถ้าฟังว่า ศีลเป็นเหตุแห่งสมาธิสมาธิเป็นเหตุแห่งปัญญาพอฟังนี้จบปุ๊บ เราจะแสวงหาอะไรทำอะไร ศีล นี่คือตามกติกา เพราะฉะนั้นแม้แต่พระพุทธเจ้าตรัสลำดับคือศีลสมาธิปัญญาพอคนฟังจบไม่รู้ว่าแต่ละคนไปหาตรงไหนนะ ถ้าถูกย่อมได้นะถ้าไม่ถูกล่ะ ที่หาก็ไม่ได้กิเลสใหม่ก็เกิด เพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าตรัสเรื่อง ศีลสมาธิปัญญาพอฟังแล้ว เรารู้สึกยังไง ชีวิตของเราเนี่ยที่อยู่อย่างที่เราเป็นเนี่ยประเสริฐไหม ประเสริฐหรือไม่ประเสริฐ ถ้าเทียบอย่างนี้ว่า สุดาถ้าเป็นภิกษุใช่ไหมตื่นขึ้นมาทำอะไร ถือบาตรไปแล้วไปเดิน กลับมาเป็นยังไง บาตรเต็มแล้ว บริโภคอิ่ม วันนั้นต้องทำงานอื่นไหม ไม่ต้องแล้ว เวลาเหลือทำอะไร ฝึกศีล ถ้าเจริญล่ะ ถึงระดับสมาธิก็เจริญสมาธิถ้าถึงปัญญาก็เจริญปัญญา อย่างนี้เรียกว่ากว้างขวาง ทีนี้ถ้า เป็นชีวิตของเราใช่ไหมตื่นขึ้นมาทำไง หุงข้าวไหม หุง เราทานใช่ไหมหุงให้คนอื่นไหม หุง กลางวันทำไงหุง เย็นอ่ะ หุงโอ้ย หลายหุงเลยนี่ขนาดแค่ข้าวอย่างเดียวนะอย่างอื่นน่ะ กินข้าวเสร็จทำอย่างอื่นไหมทำเมื่อไหร่จบงาน จะนอนแล้วยังไม่เสร็จเลย พอเสร็จปุ๊บเหนื่อยแล้วพรุ่งนี้ตื่นขึ้นมาทำไงหุง วันเดือนปีผ่านไปทั้งที่รู้ว่าอะไรคือศีลอะไรคือสมาธิอะไรคือปัญญาแต่ไปไม่ได้ ได้แต่รู้ ไม่เวลาทำอย่างนี้เรียกว่าคับแคบ บางคนมีทางเลือกก็ดีไปนะไม่มีทางเลือกก็ต้องแบ่งเอาละ ตามนี้เพราะฉะนั้น บางคนนะ ชัดเลย ฆราวาสเป็นความคับแคบเป็นทางมาแห่งธุลีธุลีคือกิเลส หนีไม่ออกเป็นงี้ตลอด ฆราวาสคับแคบส่วน ความบรรพชาล่ะ เป็นความปลอดโปร่ง ไปอย่างนี้สบายแล้วชีวิตเราเปลี่ยนเลย บรรพชาอุปสมบทใช่ไหม อย่างนี้เรียกว่า พระพุทธเจ้าตรัสว่าแม้เพียงเท่านี้ก็ถือว่าเธอเป็นสาวกของตถาคตแล้ว ถ้าสาวกโดยปรมัตถสาวกคือใคร ใครคือสาวกเราเป็นสาวกไหม เป็นไม่เป็น ไม่ใช่ถูกต้อง ใครเป็นสาวก ตั้งแต่ คู่ที่หนึ่ง ก็คือพระโสดาบันนี่แหละโดยสรุปนะ เป็นต้นไปจะถึงความเป็นพระอรหันต์นั่นคือสาวก พอปรินิพพานไปแล้วจบเรื่องคน แต่โดยพระสูตรทรงแสดงโดยบัญญัติว่าเหมือนกับ คนที่ทิ้งทุกอย่าง และมีใจศรัทธาใจหนักแน่นที่จะปฏิบัติตามคำสอนของพระองค์คนนั้นถือว่าเป็นสาวกของตถาคต ด้วยเจตนาของคนนั้น แต่ส่วนสภาวะ ค่อยว่ากัน ตอนถึง ไม่เข้าใจสภาวะ เราถึงโสดาบันได้ยัง ยังไม่เป็นสาวกเท่านี้พอ ใครถามเราเป็นอะไรเราตอบไง พุทธบริษัท อยู่บริษัทไหน อุบาสกอุบาสิกานุ่งผ้าขาวมั้งหรือเปล่า ไม่นุ่งไม่ต้องนุ่งดิ นุ่งวันไหน วันโกนวันพระแล้วตอนนั้นทำไงต่อศีลแปดนี่อุบาสกอุบาสิกาท่านเป็นงั้น เข้าใกล้เขาไว้ค่อยๆกระเติบเข้ามา เดือนละ2 หนก็ยังดี2 คนนี่หนไหนอ่ะ14 ค่ำ 15 ค่ำวันพระใหญ่เอาอย่างดี ชักคุณละ4 หนยังดี ดีขึ้น4ไหน พระเล็กก็เอา8 วันเลย8 วันไหน วันโกนวันพระเอางี้ นั่นคือ อนิจจศีลสมบูรณ์แล้ว เดือนละ8 วัน แต่ถ้าเลื่อนมาเลยศีล8ทุกวันนี่กลายเป็นนิจศีลเลย อันนี้ประเสริฐกว่า ค่อยๆว่ากันตามนี้ไป ค่อยๆเลื่อนตามนี้ไป จาก2ไป4จาก4ไป8จาก8ไปไหน30เลย ตามสภาวะนะเรากำหนดเองว่ากันตามนี้ไป ทีนี้ถ้า ผู้มีปัญญาแล้วนะ ไม่เอาแล้ว เราพึงปลงผมและหนวดดีกว่า ขอบวชดีกว่า นี่คือเหมือนกับ ขอสมัครเป็นสาวกของพระพุทธเจ้าแล้วพระเจ้าก็ทรงรับแล้วว่าแม้นี้ เธอเหล่านั้นก็เป็นสาวกของตถาคต ด้วยเจตนา ทีนี้ตอนออกบวชเนี่ย มีความเปลี่ยนแปลงในชีวิตอย่างไร เมื่อก่อนเคยมีโภคะอย่างไร เป็นอันจบ เคยมีญาติอย่างไร จบไม่จบ จบ เหมือนกับถ้าเป็นพระนะมองญาติกับมองคนที่ไม่ใช่ญาติอ่ะเสมอกัน มองบ้านเก่ากับมองบ้านคนอื่นนะ เสมอกัน ไม่คิดว่านั่นคือบ้านของเราสมบัติของเราญาติของเรา คิดอย่างเดียว เราเป็นสาวกของตถาคต มีสาธมิกคือภิกษุ อย่างนี้ ก็ทำให้คล้ายๆกับบัญญัติว่าและชื่อและตระกูลเดิม หมดแล้วจบแล้ว ชื่อนี้เกิดใหม่ ทีนี้บวชเสร็จทำไง เริ่มจากไหน เริ่มที่ปาติโมกขสังวรศีล คือ พระพุทธเจ้าตัดศีลอย่างไร ตนปฏิบัติอย่างนั้น ทีนี้คำว่าศีลคำว่าศีลนะ อย่างจะมีคำที่คล้ายๆกับสองอย่างคือศีลกับวินัย ต่างกันยังไง ศีลคืออะไร227ใช่ไหม เป็นนั่นศีลว่าวินัยอ่ะ แล้วต่างกันยังไงตกลง อย่างท่านจะกล่าวอย่างนี้ว่าบางสมัยของพระพุทธเจ้านะ พระเจ้าไม่ได้ตรัสพระวินัยปิฎก วินัยหมายความอย่างไร ก็ส่งยกขึ้น ก็คือประชุมสงฆ์แล้วก็ยกขึ้นไต่ถามว่า ภิกษุ นี่หมายพระพุทธเจ้าอยู่นี่นะเธอทำอย่างนี้อย่างนี้จริงไหม ภิกษุจะตอบว่าไง คือถ้าอยู่ต่อหน้าผู้เจ้าไม่ต้องโกหกหรอก คือทรงรู้อยู่แล้วว่าจริงไม่จริงตอบไปตามนั้นนะหรือตอบว่าจริงพระเจ้าข้า ผู้เจ้าก็จะตรัสใช่ไหมอย่างนี้ไม่สมควร คือ ติเตียนต่างๆนานา แล้วก็จะทรงบัญญัติว่าใครก็ตามที่ทำอย่างนี้ พึง ได้รับโทษอย่างนั้น นี่คือพระวินัย คือมีต้นบัญญัติผู้ทำผิด มีการบัญญัติสิกขาบทว่า รับโทษอย่างใดจึงจะพ้นจึงจะออกได้ ทีนี้บางสมัยไม่มีภิกษุกระทำความผิดอย่างนี้ก็ไม่ทรงบัญญัติพระวินัย พอไม่ทรงบัญญัติพระวินัยก็มีแต่พระสูตรกับพระอภิธรรมสองอย่าง บางสมัยทำผิดน้อยก็ บัญญัติน้อยตามความผิด ถ้าไม่ทำผิดก็ไม่มีถ้าทำผิดมากล่ะก็บัญญัติมากตามนั้น ตามสภาวะ ที่เทียบอย่างนี้ว่า ตัวถ้ามีผู้เจ้าสองสมัยนะสมัยหนึ่งไม่มีภิกษุทำผิดละอีกสมัยหนึ่งมีภิกษุทำผิดมากล่ะ ความจริงเหมือนกัน เหมือนกันอย่างไร ถ้ามีภิกษุใดทำความผิดไปพบกับพระพุทธเจ้าพระองค์ใดก็จะทรงบัญญัติ สิกขาบทอย่างนั้นเหมือนกัน ก็ต่างกับที่บัญญัติว่ามีคนทำความผิดหรือเปล่า เพราะฉะนั้นไม่ใช่ว่าผู้เจ้าจะทรงตัดสินเองนะว่าถ้าทำแบบนี้ได้รับโทษอย่างนี้ เพราะถ้าทำแบบนี้ไปเจอพระองค์อื่นนะ พระองค์อื่นก็จะบัญญัติสิกขาบทแบบเดียวกัน นี่เป็นสภาวะ ทีนี้เปรียบเทียบอย่างนี้นะ บางสมัยผู้เจ้าตรัสพระสูตร แล้วตัดศีลของภิกษุพอตัดจบไม่มีภิกษุทำความผิด นั่นคือไม่มีพระวินัยแต่มีศีล ดังนั้นขยายความว่าถึงพร้อมด้วยศีลหมายความอย่างไร พระพุทธเจ้าก็จะตัดศีลของภิกษุสามระดับคือจุลศีลมัชฌิมศีลแล้วก็มหาศีล จุลศีลเป็นอย่างไร อย่างนี้นะ ไม่ฆ่าสัตว์ไม่ลักทรัพย์ ประพฤติพรหมจรรย์ไม่พูดเท็จไม่พูดส่อเสียด ไม่พูดคำหยาบไม่พูดเพ้อเจ้อ เว้นขาดจากการฆ่า ผิจคามภูตคาม ไม่ตัดต้นไม้เป็นต้นละ ต่อไป งดเว้นการฉันในเวลาวิกาล งดเว้นจากการฟ้อนรำขับร้องประโคมดนตรี เว้นขาดจากการทัดทรงประดับตกแต่ง เว้นขาดจากการนั่งนอน บนที่นั่งที่นอนอันสูงใหญ่ เว้นขาดจากการรับทองและเงิน เว้นขาดจากการรับธัญญาหารดิบเนื้อดิบ เว้นขาดจากการรับสตรีและเด็กหญิงทาส แพะแกะไก่สุกรช้างม้า โคลา เว้นขาดจากการรับไร่นาและที่ดิน เว้นขาดจากการประกอบทูตกรรมและการรับใช้ เว้นขาดจากการซื้อขาย เว้นขาดจากการโกงการรับสินบน เว้นขาดจากการ ฆ่าการจองจำ นี่เป็นต้นนี่คือจุลศีล ต่อไปมัชฌิมศีล แล้วก็ มหาศีล นี่คือศีลของภิกษุ โดยที่ไม่ได้ทรงบัญญัติว่าถ้าทำผิดอย่างนี้แล้วจะได้รับโทษอย่างไร ออกจากอาบัติอย่างไรนี่คือศีล แต่ถ้าเป็นพระวินัยล่ะ ก็มีศีลด้วยแล้วก็มีบท อะไรโทษใช่ไหม ออกจากโทษอย่างไรบริสุทธิ์อย่างไร บางอย่างออกไม่ได้เรียกว่าพ่ายแพ้ ปาราชิกแพ้ ทำแล้วไม่ต้องออกแล้วสึกได้เลย บางอย่างยังไม่แพ้ แต่ต้องออกจากหมู่สงฆ์ชั่วคราวก่อน ตามที่ปกปิดความผิดไว้ หรือว่าเข้าปริวาส พอกลับมาถึงเข้าหมู่สงฆ์ได้ เพราะการเข้าปริวาสก็เหมือนกับว่า เหมือนกับชาวบ้านทั่วไปติดคุกอะ พอพ้นกำหนดออกมาเหมือนคนเดิม อย่างนี้ บางอาบัติก็เพียงแต่บอกกล่าว และตั้งใจว่าไม่ทำผิดอีก นี่เป็นความต่างกันของ ความผิดมากความผิดน้อยแต่นี่ไม่เกี่ยวกับเรื่องกรรมนะ กรรมเป็นของเฉพาะตนแต่ปาฏิโมกข์เนี่ยเป็นของหมู่สงฆ์ ก็คือพอทำผิดแล้วต้องรับโทษตามสมควรแล้วก็กลับเข้ามาสู่หมู่สงฆ์ได้ เพื่อความผาสุกของหมู่สงฆ์ แต่ส่วนกรรมที่ทำ เหมือนกับถ้าเราทำผิดใช่ไหม เราบอกเรายอมรับ กรรมหายไหม หมดไหม ไม่หมดนะกรรมก็ตามไปนะ เพราะฉะนั้น ฟังเรื่องศีลแล้วรักษาศีลก็จบตรงนี้ไง แต่ถ้าทำแล้วปลงอาบัติแล้วกลับเข้ามาใหม่ ไม่จบหรอก จบที่บัญญัติว่า ภิกษุนั้น กระทำถูกต้องตามพระวินัยแล้วแต่กรรมไม่จบ ตามนี้ ต่อไปนี่เรียกว่าสีลสังวร พอทำได้แล้วก็ฝึกอินทรีย์สังวรต่อ สำรวมอินทรีย์ คล้ายๆกับว่า ศีลสังวรเน้นเรื่องกายวาจา อินทรีย์สังวรเน้นที่ใจ ถ้ากายวาจายังไม่เรียบร้อยดีงามจะมาฝึกที่ใจเป็นเรื่องยาก กายวาจาต้องถูกต้องตามกติกาก่อนจึงจะฝึกที่ใจ ได้ เป็นฐานในการฝึกที่ใจเพราะฉะนั้น ศีลที่เป็นไปตามลำดับของผู้ปฏิบัติคือ1ศีลสังวร2อินทรีย์สังวร อินทรีย์สังวรเป็นอย่างไร สำรวมจากขุนทรีย์ เทียบกับแต่ก่อนว่าแต่ก่อน ตนไม่สำรวมจากขุนทรีย์อย่างไรตอนนี้ไม่ทำอย่างนั้น แต่ก่อนเราไม่สำรวมยังไง เดินออกจากซอย คนเดินสวนมาเรามองไหม มอง ตอนนี้สำรวมคืออะไร ไม่มองแล้วมองตรงไหน เฉพาะทางที่เราเดิน เมื่อก่อนเราก็เดินทางที่เราเดินคนพูดกันข้างๆเนี่ยเราฟังไหม ฟัง เงี่ยหูฟังไหม ถ้าเสียงค่อยก็เงี่ยใช่ไหมถ้าไม่ค่อยก็ไม่ต้องเงี่ยใช่ไหม แล้วตอนนี้เดินไปมีเสียงจะเดิม ฟังไหม ไม่ฟัง ไม่ฟังก็ไม่เงี่ยแล้วใช่ไหม เพราะฉะนั้นเทียบว่าเมื่อก่อนไม่สำรวมเป็นอย่างไรตอนนี้ไม่ทำอย่างนั้น ไม่ต้องแปลว่าสำรวมคืออะไร เทียบว่าเมื่อก่อนไม่สำรวมเป็นยังไงตอนนี้ไม่ทำอย่างนั้น นี่คืองานของศีลมีแต่ลดมีแต่ลด ที่คล้ายๆเมื่อก่อนนะ จะทำอะไรก็ทำจะพูดอะไรก็พูด ศีลสังวรคือ มีเกณฑ์กติกาแล้ว ทำได้หรือไม่ได้พูดได้หรือพูดไม่ได้ ต่อไปเมื่อก่อนไม่ได้สนอินทรีย์ จะรับอารมณ์อะไรก็รับตอนนี้แหละไม่ใช่อย่างนั้นแล้ว ไม่เป็นอย่างนั้น นี่คือกิจของศีลมีแต่ลดมีแต่ละ ให้สอดคล้องกับที่พระเจ้าตรัสไว้ ถ้าทำดีพอแล้วล่ะ มีความต่างแล้ว มีความต่างอย่างไรเมื่อก่อนมันยุ่งไปหมดใช่ไหม ยุ่งยังไง กายก็เป็นอย่างนู้นวาจาก็เป็นอย่างนู้น การรับอารมณ์ล่ะไปตลอดทั้งวันเป็นอย่างนี้ ตั้งแต่เช้าถึงค่ำถึงนอนตื่นขึ้นมาอีกแล้วเป็นอย่างเดิมอีกแล้ว เหมือนกับทุกอย่างเนี่ยโดนเหตุการณ์เรื่องราวเหล่านี้คลองไปหมดเราไม่มีเวลาเหลือเลย พอลดพอละพอสำรวมล่ะเอ๊ะทำไม วันเท่าเดิมแต่มันว่างขึ้นมาล่ะ คล้ายๆกับที่เอาเวลาเราไปหมดอ่ะไม่เป็นแบบนั้นแล้วล่ะ จนทำให้เห็นความต่างว่า มีความสงบ มีที่ของความสงบ ความสงบสามารถปรากฏขึ้นได้จากการที่ลดจากการที่ละสิ่งเหล่านั้น อย่างนี้คือไม่ต้องหาความสงบเลยแต่ลดสิ่งที่เคยทำนั่นแหละแล้วความสงบจะมีเวลาเพิ่มขึ้นเอง ปรากฏให้รู้เอง ที่อย่างถ้า เป็นความต่างจากส่วนว่าเมื่อก่อนเนี่ยเจอเพื่อนใช่ไหมเจอ 4-5 คนเราทำไงคุยไหม คุยพอถึงเวลาเราเงียบ แปลกไหม เอ๊ะทำไมเงียบ ทำไมมันก็ว่าทำไมชีวิตนี้เราเจอความเงียบ ซึ่งเมื่อก่อนเราไม่เคยเจอแบบนี้เลย เมื่อก่อนมีแต่เสียงมีแต่เสียงเต็มไปหมด มาจากเรา พอเปลี่ยนที่เราเริ่มที่เราล่ะ เรารู้สึกว่ามีความเงียบ พอเราเงียบคนอื่นเงียบไหม เงียบใช่ไหมต่างคนต่างมองหน้ากันใช่ไหม เริ่มที่เราก่อนไง แล้วจะรู้ว่า ตรงไหนสัปปายะต่อเรา คือสอดคล้องกับความสงบ ดังนั้นพอตั้งสติได้ ลำดับต่อไปก็คือ สันโดษ แล้วก็จะยินดีในเสนาสนะสงัดเพราะสอดคล้องกับความสงบ จะเลื่อนเป็นสมาธิ จะเลื่อนขั้นได้ ด้วยองค์ประกอบเหล่านี้ แต่ต้องมีความสงบเป็นพื้นนะ แล้วถึงจะสันโดษอาศัยเสนาสนะสงัดเพื่ออยู่กับสติคือระดับความสงบ จะเลื่อนเป็นระดับสมาธิ แล้วก็ปัญญาใน ช่วงสืบไป ต่อเนื่องกันไป อย่างนี้นะเป็นเนื้อความคร่าวๆนะ